อ่ะสวัสดีครับ
เก็บผ้าเลยครับ
วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดัมซิ่งนะครับพี่น้อง
พี่น้อง
อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่สุด
แบ่งเอาไว้
พี่น้องของเรานะครับ ก็ยังเหลืออีกยาวอยู่นะครับ
เก็บไว้ทำน้ำมนต์นะครับคนละขวดเด้อน้ำหลวงตาคล้องให้แล้วครับ
ยังเหลืออีกยาวครับ
น้ำมนต์นะครับแกะแกะเอาคนละขวดนะครับ ผ้านี่เก็บได้เลยครับ ให้คนอื่นกัน เบาซอยในด้วย
สาธุครับ
เก็บเก็บไว้ทำน้ำมนต์นะยายน้ำ เก็บน้ำไปเฮ็ดน้ำมนต์ขวดนึง ไปให้พุ่มให้ลูกให้หลาน
นี่บ่บ่เอาให้เพิ่นอันนั้นผม
เก็บผ้าเลยครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเก็บผ้าเลยครับ ยายยาย เอาน้ำไปเฮ็ดน้ำมนต์คนละขวดเด้อเก็บแกะเลยนั่น
สาธุครับสาธุครับ
เก็บผ้าได้เลยครับเก็บเลยค่ะ อย่าสั่น
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มเงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมา
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าน้ำเนี่ยไว้ทำ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
น้ำเปล่า
สาธุครับ
แบ่งไว้ทานน้ำมนต์เด้อขวดหนึ่งเด้อน้ำ
อธิษฐานอธิษฐานดีๆครับอธิษฐาน
ลงไปนอนป่าแดงเลยเนาะ
สาธุครับสาธุครับ
คือบ่มัดขาวลงมากครับ ตอนนั้นกระแสพุ่งแสลงแบ่งเป็นน้ำมนต์ แมนแมน
สาธุครับสาธุครับ
ไม่ต้องก้มครับพ่อไม่ต้องก้มอย่าเพิ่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 งก้มครับ
อย่าก้มอย่าก้มเก็บผ้าเลยครับ
พ่อพ่อเอาน้ำลงจักหน่อยน้ำลงจักหน่อยเออมันเลยหัวครับ
ครับ อ่าสาธุครับ อืม
แกะไว้ทำน้ำมนต์คนละขวดนะครับเป็นน้ำมงคลนะครับ
สาธุครับสาธุครับ อ่าตอนนี้
จะไปจะไปครับจะไปจะไปครับจะไปจะไปไม่ต้องขยับมานะครับจับต่อจับไว้เฉยๆนะครับ
เก็บผ้าเลยพ่อใหญ่อันไง แกะไว้เป็นน้ำมงคลคนละขวดนะครับเพราะว่าหลวงตาเคาะ
ไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้า
เยอะครับตรงนี้ผมส่งหมู่บ้าน
ให้แล้วครับ เป็นน้ำมนต์นะครับแกะเอาคนละขวดเลยน้ำเปล่าเนี่ย
อนุโมทนาสาธุนะครับคุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณคุณยายครับอนุโมทนาสาธุครับ
แกะเอาเลยครับคนละขวดน้ำเปล่า ไว้ทำน้ำมนต์นะครับ เก็บผ้าเลยครับคนเหยียบแล้วครับ
สาธุครับสาธุครับ
เก็บผ้าเลยนะครับหลวงตาปัญญาเราคนสียาเด้อเอาไปเห็นเอาไปเห็นน้ำมนต์คนละขวดแก้ว
เออซ้ำนั่นซ้ำนั่นซ้ำนั่นนะ
แล้วก็ก้มหัวให้เล็กน้อย
ขยับหัวมาพ่อขยับหัวมา
สองขวดก็ได้ เดี๋ยวเอาเลย
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ทีแล้วเธอลดในเพิ่นเด้อ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกของขึ้นไว้ก่อน
ว่างมาเลยครับว่างมาเลยแล้วละครับเก็บผ้าเลยครับ
แบบนึงเด้อตามเข้านะครับ
อย่าสั่นเด้ออย่าสั่นอย่าสั่น
เป็นบ่ฮู้ว่าเป็นสันสันจังซี่ยาสลัด
ค่อยๆครับ อย่าสลัดอย่าสลัดอย่าสลัด
เออ อย่าสันก็สันอย่าสัน
สั่นสั่น
แมน
นี่เอาไปเห็นน้ำมนต์กันน้ำ
ต้องว่ายาสลัด
เก็บไว้ทำน้ำมนต์ก่อนหนึ่งไว้ใส่หัว
งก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  งกงก
แก้วก่อนเด้อ พาเนี่ยเก็บไปเลย อย่าสั่นตุ่มหัวเด้อ ตุ้มเมาตุ้มเมาเก็บผาเลยครับ หัวหลายคลิปแล้วนะเดี๋ยวจะคลิปตั้งแต่มานี่มาเด็กน้อยพานี่เก็บเลย แบ่งแบ่งกันเอานะครับเด้อแบ่งกันคนละขวดเด้อน้ำมัน
อ่ะเก็บเลยครับยาย
ไปใจเยอะอย่างนี้นะครับ
เอาไปใส่ขวดน้อย
อ่ะสาธุครับสาธุครับ
ก้มนะครับไม่ต้องก้ม
ครับ สาธุครับ
ได้เยอะ
อ่ะสาธุครับ
เอาขามาไว้เตะขาตรงนี้ ตรง
เจ้าว่ายี่สิบพรรษา ญาติน้อยดอกนะ
วัดอะไรเจ้านาย
วัดไหน
เดี๋ยวถามลูกเพจต้องถามวัดอะไรครับ ศรีสมบูรณ์ บ่แม่นอยู่กับศรีสมบูรณ์บ่เมื่อเช้าไหม
ต้นวัดวรารามต้นนี้คุณวราราม
ไม่ศรีสมบูรณ์เหมือนกันไม่ใช่บ่
มีคุณกันวัดลาราม
ครับว่าละล้านตัวนี้ครับ
ก็หลวงตาท่านจะจำวัดที่วัด
วัดศรี
วัดศรีวรารามนะครับ
สีชมพู
วัดศรีสมบูรณ์พี่น้อง วันนี้ หลวงตาท่านจะจาริกธุดงค์นะครับไป จำวัดที่
สีชมพู หลักกิโล
วัด
อยู่จากนี่ปะปูนะครับแกไปน้ำมันขวดเด้อ
อ่ะวัดศรีสมบูรณ์นะครับพี่น้อง
แกไปเฮ็ดน้ำมัน
หลวงตาท่านจะไปพัก จำวัดที่วัดศรีสมบูรณ์นะครับ
แกแล้วหันละนะ แกไปเฮ็ดน้ำมันได้ย่ายเด้อคนละขวดเด้อแบ่งกันเด้อน้ำมัน
เพิ่นบ่ได้เอาบ่ค่ะ
รถจะขึ้นรถเดี๋ยวเสียขึ้นรถแกคนละขวด เก็บเลยครับเก็บเลยบัตรห่อไม่ต้องสลัดห่อไป
อ่ะนี่นะครับ อ่ะสาธุครับสาธุครับ อ่ะสาธุครับ
ย่ายคนละขวดย่าย
อ่ะสาธุครับสาธุครับ
อันทองป่ะครับในทองป่ะเนี่ย
อ้วนค่ะ
<laughs> อ้วนอ้วนไม่ได้ท้องแล้วนะครับคันคันท้องไงหลวงตาเราสิมีนมมีหยังไห้นะครับครับ
ใช่ไหม นี่จะกลับมาเนี่ย นี่มาลาดไปด้วยเอารถ คนคนละฐานคนละฐาน ต้องต้องร้อย รถต้องอยู่อันมองป้อมย่ามบ่ เอาเลยรถเอาไปทิ้งไหน วัดนี้ จับน้ำนะครับอย่าก้มอย่าก้ม
อ่ะสาธุครับสาธุครับ
แกะไปเห็นน้ำมันต์คนละขวดนะครับน้ำน้ำมันต์หลวงตา ทานี่แล้วนะครับเก็บเลยครับครับครับ อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสะบัด
สาธุครับ
เก็บไปทำน้ำมันต์คนละขวดนะครับน้ำนะครับป้าเก็บเลยนะครับหลวงตาเหยียบเลยนะครับ
สาธุครับสาธุครับ อ่ะสาธุครับ
เพราะว่าคนจะเหยียบต่อ
ฮัลโหล what's your name?
<laughs>
ค่อยๆค่อยๆ แกเอาน้ำเพชรน้ำมันต์คนละขวดเด้อ แกไปทำน้ำมันต์คนละขวดนะครับน้ำนะครับน้ำเปล่านะ
สาธุครับสาธุครับ
เก็บเสือเลยครับแล้วแล้วครับเก็บเลย แป้งเพชรน้ำมันต์คนละขวดนะครับ น้ำเปล่านะครับ เอาไว้ทำน้ำมันต์คนละขวดนะครับน้ำเปล่านะครับเก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลยครับ ห่อผ้าเลยนะไม่ต้องสลัดนะห่อผ้าเลย แกงสามกิโล เที่ยวแกงนั่น แกงคันสูงแกงสามกิโล
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามา แสดงความคิดเห็น
แก่งคันสูง
ของที่สวนนะ
แก่งคันสูงบ่
แกงขั้นสูงสามกิโลที่ท่องเที่ยว
อ่ะ
โอ้
แก่งคันสูงอีกสามกิโลนะครับพี่น้อง
ถ้ามีสวนมาคุ้มเลยครับได้มาทุกที่เลย อ่ะอีก อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับทุกคน อันนี้อ่านว่าเก่งคันสูงอีกสามกิโลเมตรไป
สามคำมือ
สามกำมือครับ เก่งคันสูงผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นแบบไหน จะเป็นขั้นแค่หน้าเหรอแบบสูงนะ
<laughs> อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ